ตอนนี้ของเรากำลังจะเปิดนะคะ แอนไม่ได้ทำงานนะคะ มื้อนี้ว่าจะออกไปเก็บเห็ดกับเพื่อนค่ะ ก็เลยนัดพ้ออ่า เพื่อนที่นี่ร้านของเรากำลังจะเปิดนะคะร้านน้อยๆหอยสังของเรากำลังจะสิเปิดค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในนะคะ ว่าวันนี้เด็กๆได้กับข้าวอะไรเนาะค่ะเนาะนี่เลยค่ะบรรยากาศนะคะ นั่นค่ะ บรรยากาศร้านน้อยๆหอยสังของเฮาค่ะ อากาศสดใสนะคะ มื้อนี้อากาศสดใสดีมากๆเลยค่ะ เพิ่งค่ะท้องฟ้ากำลังเปิดแล้วนะคะ หลังจากฝนตกมามื้อนี้ อ่า มื้อที่ห้าที่หกได้แล้วล่ะค่ะ แต่ว่าอากาศแบบดีเยี่ยมเลยค่ะมื้อนี้ ร้านของเราก็เปิดเรียบร้อยแล้วเด้อค่ะเด้อระฆังดังแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูนะคะว่าวันนี้เขาได้กับข้าวอะไรค่ะ เพราะว่า แอนไม่ได้ทำงานนะคะ นัดพ้อกับเพื่อนค่ะเฮาสิออกไปข้างนอกกันค่ะ แต่ไม่รู้ว่า เพื่อนเพิ่นสิมาจักโมงก็เลยนัดพ้อกันอยู่นี่ค่ะ พอดีว่าออกมากินข้าวก่อนเฮาสิไปแหน่จักหน่อยนึงค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเนาะค่ะเนาะ มาดูค่ะว่าเขาได้กับข้าวอะไรนะคะมื้อนี้ นี่ค่ะในร้านของเราเดี๋ยว เบิ่งก่อนนะคะเนาะร้านน้อยๆหอยสังของเรานะคะ ตอนนี้เที่ยงนะคะ ลูกค้ายังไม่มาเลยค่ะ เราจะมาเป็นคนแรกนะคะเนาะ เบิ่งค่ะ ว้าว ใหม่สดร้อนๆทุกวันทำใหม่ทุกวันเด้อค่ะเด้อนี่ค่ะหน้าตาอาหารของเฮาก็คือแอนเว้าไว้นะคะว่า อ่าบุฟเฟ่ของเราจะมีอยู่หกอย่างทุกๆวันเลยเด้อค่ะเด้อมื้อเจ้าค่ะนี่ค่ะ อ่าเราจะขายบุฟเฟ่ตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึงบ่ายสองเนาะค่ะเนาะหลังจากปิดบุฟเฟ่บ่ายสองแล้วคุณปิดร้านเลยไหมสาวอุดรบ่ค่ะหลังจากบ่ายสองไปถึงสองทุ่มนะคะร้านเฮาปิดเฮาก็สิขายอาหารตามสั่งค่ะอาหารตามสั่งของเรามีถึงสามสิบสามเมนูด้วยกันเด้อค่ะเด้อมื้อเจ้าค่ะสากกระเบือยันเรือรบค่ะสามารถสั่งแล้วก็เอากลับบ้านไปกินได้เลยเนาะค่ะเนาะลูกค้าที่มาสั่งอาหารตามสั่งของเราส่วนใหญ่นี่ สิเป็นลูกค้าเอ่อโทรมาสั่งมากกว่าขับรถมาสั่งแต่กะคะกันไปนั่นแหละค่ะมื้อเจ้าค่ะบรรยากาศก็สิเป็นประมาณนี้เลยค่ะเดี๋ยวเราไปดูนะคะว่าการตักอาหารของลูกค้าวันนี้จะเป็นยังไงเพราะว่าสิตั้งกล้องไว้แน่เราก็สิเม้าท์มอยหอยสังหอยแตกแน่กับเพื่อนแน่จักน้อยนึงค่ะเดี๋ยวเราไปดูการทำงานของเด็กๆกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆพบเจอกับแอนสาวอุดรในต่างแดนใดอีกคือเก่าเหมือนเดิมนะคะเสียงจะแจ๋วมาอีกแล้วคือเก่าเราเมื่อเจ้าคะแต่วันนี้เราไม่ได้ทำงานนะคะมื้อนี้สิมาเม้าท์มอยหอยแตกกับมื้อเจ้าคือเก่าเหมือนเดิมนั่นแหละค่ะจะรอเพื่อนมาสักนิดนึงนะคะเพื่อนยังไม่มาค่ะเพราะว่านัดเพื่อนไว้ว่า จะมานัดเจอกันที่นี่เราก็สิมากินข้าวแน่จักหน่อยนึงค่ะแล้วเราก็จะออกไปข้างนอกกันเนาะค่ะเนาะเป็นจังไดมั่งคะเพื่อนๆประเทศไทยของเราฝนตกไหมตอนนี้ สวีเดนก็ได้หยุดตกไปแล้วนะคะหลังจากที่ตกมาได้เกือบอาทิตย์นึงแล้วล่ะค่ะสำหรับสายเห็ดอย่างที่แอนว่าไว้นะคะเตรียมเฮ่ได้เลยค่ะเพราะว่าไปดูมีมีเสื้อเห็ดน้อยๆเกิดขึ้นมาแน่เราได้แอนไปดูตั้งแต่เมื่อวานแอนก็ไปค่ะแต่ว่าแอนบ่ได้เฮ็ดคลิปค่ะมื้อเจ้าค่ะเขาไปเบิ่งแต่ว่า ส่วนใหญ่เห็ดเห็ดที่เป็นเห็ดเบื่อบอกคนเอิญที่เป็นเห็ดที่เราไม่เก็บไม่กินกันนะมันสิออกมาก่อนพวกเห็ดอ่ามันปูนะคะเดี๋ยวเห็ดมันปูก็ตามมานะคะ เพื่อนๆค่ะแอนฝากเพื่อนๆดูคลิปเก็บเห็ดของแอนด้วยนะคะถ้าผีเห็ดเขาผีป่าเขาสิงนี่ก็สิไปกับเห็ดกับป่ามากกว่าถ่ายคลิปใน ในร้านอาหารน้อยๆของเรานะคะฝากเพื่อนๆดูคลิปเก็บเห็ดคลิปใส่ชีวิตจริงๆในต่างประเทศดูนะคะว่าแอนเห็ดอีหยังเก็บเห็ดเป็นจังไดดอกเห็ดจะดอกเล็กดอกใหญ่เห็ดสิหลายเห็ดสิน้อยมีมาให้รับชมแน่นอนค่ะแต่ว่ายังไม่ถึงนะคะตอนนี้เฮากะขายบุฟเฟ่ต์เราก็ทำงานไปพลางๆหรือกะอ่าอย่างอื่นนำไปจังซี่ล่ะค่ะส่วนใหญ่ช่วงนี้ก็ผีก็สิเริ่มสิเข้าสิงแน่จักหน่อยวับๆแวมๆแต่ว่าเห็ดยังไม่มาใช่ไหมค่ะก็เลยไม่มีไม่มีคลิปสวยๆที่ถ่ายให้ดูในช่วงที่ไปเดินป่าเพราะว่าป่ามันก็เป็นป่าเอ่อ ป่าคือเก่าแล้วมีเพื่อนถามว่าอ่าจะชวนกันไปเก็บบลูเบอร์รี่จังซี่แอนบ่มีเครื่องมือเก็บบลูเบอร์รี่ไหมค่ะเพราะว่าบลูเบอร์รี่ที่คืออัน ผลไม้ป่าที่เพิ่นมาเก็บหลายๆนั่นแหละค่ะเพราะว่าแอนขี้เกียจไปค้นหาบ่ได้เก็บมาแบบมันเลยบ่ขยันบ่มันนำแล้วตกมาปีนี้นี่รู้สึกว่าสิไปเก็บบลูเบอร์รี่บ่ได้แอนปวดหลังค่ะมื้อเจ้าค่ะเพราะว่าบลูเบอร์รี่เพิ่นนี่ต้นเตี้ยเด้อเพิ่นบ่ได้ต้นสูงค่ะมื้อเจ้าเหมือนที่แอนลงคลิปไปให้ดูนะคะเพิ่นสิเป็นเป็นต้นเตี้ยๆซ้ำตะตุ่มเฮาหรือไม่ก็สูงสุดก็ถึงเข่าเฮาต้องไปก้มตักจังซี่ไหมค่ะไปก้มตักไปก้มตักแต่ถ้าอ่า ทนคำลบเล้าของเพื่อนไม่ไหวถ้าผีมันเข้าสิงจริงๆผีป่าเข้าสิงก็ต้องสิไปตักค่ะเพราะว่าเฮาสิไปเล่นนำส่วนใหญ่แอนก็สิไปเล่นไปตามภาษาแอนนั่นล่ะค่ะเอาจริงๆจังๆให้ไปตักก็คือตักบ่ได้ดอกค่ะแต่ก็สิพาเพื่อนสำหรับตัวแอนนี่แอนมีสายที่ซื้ออยู่อ่าอะไรเอ่ยบลูเบอร์รี่แล้วก็ซื้อเห็ดด้วยนะคะถึงตัวแอนไม่ตักเพื่อนแอนไปตักบลูเบอร์รี่จังซี่แอนพาเพิ่นไปขายจังซี่เพิ่นก็ซื้อให้คือเก่าเพราะว่าเฮาขายกันในในวงเพื่อนในวงญาติในวงคนรู้จักจังซี่ไหมค่ะคนนึงจังซี่เพิ่นก็เอาหลายหรือเราก็เอาไปส่งแอนก็ฮู้จักหม่องส่งนำค่ะเพราะว่าเมื่อก่อนนี่ตักแล้วก็ตักขายแล้วก็ตักส่งด้วยเป็นจังซี่ค่ะสำหรับสายเก็บเห็ดนี่แอนฝากด้วยนะคะว่าสิเข้าไปอ่า อ่าทำวิดีโอตักอาหารให้เพื่อนๆดูบ่เอาดอกค่ะเพราะว่าเดี๋ยวเรามาเม้าท์มอยหอยแตกก่อนก่อนก่อนที่เพื่อนเราจะมาสำหรับสายเห็ดนะคะท่านได้เว้าเรื่องเห็ดแล้วมันค่ะมื้อเจ้าค่ะเป็นมันๆเขาโลดเป็นอยากไปโลดเป็นไม่อยากจะอยู่ร้านเป็นอยากสิไปป่าสมากกวางสิแล้วถามว่าวันนี้เธอจะไปไหนนัดกันนี่กสิบาสิไปกินกาแฟในเมืองไปหายางซื้ออ่าถุงหมอกถุงมือไปหายางเดินซื้ออะไรที่เราจะไปเก็บเห็ดนะคะเพราะว่าเฮาต้องมีทั้งตะกร้ามีทั้งมีดเก็บเห็ดมีทั้งมีมีเขาเอิ้นอีหยังล่ะอันตะไบตะไบเห็ดนะแม่ค่ะเพราะอ่าไม่ใช่ตะไบเขาเรียกอะไรอ่ะที่ปัดเห็ดนะแม่ค่ะเพราะว่าที่ส่วนใหญ่ที่นี่ที่เฮาเก็บเห็ดนี่เฮาสิปัดทำความสะอาดไปนำเด้สิว่าคือบ้านเฮาที่เก็บเข้ามากองกองไว้ในกระต่างสิแล้วเพราะว่าเห็ดมันปูนี่เพิ่นสิบ่เอามาล้างเด้อค่ะ ถ้าเฮาเอาไปขายนี่เพิ่นสิเอาไปขายเป็นกิโลแต่ว่าเราต้องปัดทำความสะอาดให้เสร็จให้สวยทุกอย่างสิเฮาถึงสิเอาไปขายได้บ่แม่นว่าเก็บมากองกองไว้ในกระต่างสิแล้วเอาไปขายได้เลยจังซี่บ่แม่นเด้อค่ะในสายที่เก็บเห็ดจังซี่เพิ่นสิปัดเห็ดปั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 ดเคลียร์หาเลขพุ่นเด้หมู่เจ้าอื้อในการที่ทำความสะอาดนี่ ปัดเห็ดนี่ปัดดีหลีแล้วถามว่ามีเห็ดอะไรให้เก็บมั่งที่ประเทศสวีเดนประเทศสวีเดนมีเห็ดทุกอย่างเห็ดหน้าม่มหน้าแลหน้าเมาหน้าม้อยหน้ามีหมดแม้กระทั่งเห็ดละโงกเด้อค่ะเห็ดละโงกเป็นเห็ดแบบใดแต่แอนไม่เก็บเห็ดละโงกนะคะเพราะว่าแอนยานมันเป็นเห็ดละงากแอนไม่กินแล้วเห็ดหนามุ่มหนาแลนจะเก็บบ่บอค่ะเพราะว่าแอนไม่กินเห็ดพวกนี้แอนสิเก็บเห็ดอยู่สองชนิดคือเห็ดมันปูแล้วก็เห็ดผึ้งหวานขาใหญ่ๆนะคะเดี๋ยวจะเอามาให้เพื่อนๆเบิ่งนะคะเด้อสำหรับเพื่อนๆที่มักการเก็บเห็ดฝากติดตามฝากดูด้วยเด้อค่ะเด้อรับรองค่ะว่าเห็ดนี่มีทุกปีที่ไปเก็บมานี่สวยๆทั้งนั้นแล้วก็เยอะๆทั้งนั้นเพียงแค่ว่าแอนไม่ได้ทำ YouTube ก็แค่นั้นเนาะค่ะเนาะ สิเอาบรรยากาศการเก็บเห็ดสิเอาเห็ดดอกงามๆมาให้มื้อเจ้าเบิ่งมีแน่นอนค่ะ เก็บเห็ดอยู่สองชนิดคือเห็ดมันปูแล้วก็เห็ดอ่าเผิงหวานแล้วถามว่าเจ้าเก็บมาหลายๆจะเอาไปหยังบางครั้งก็ขายนะคะอย่างเห็ดมันปูนี่เราขายได้นะคะกิโลนึงนี่เป็น เป็นแพงๆเป็นเงินเลยล่ะค่ะมื้อเจ้าคะเกือบพันบาทของเฮาเลยทีเดียวนะคะถ้าเฮาเอามาขายค่ะเพราะว่าส่วนใหญ่แอนจะขายแอนสิขายให้โรงแรมแล้วก็ขายส่งเลยสิได้ในราคาที่ค่อนข้างสูงแต่เห็ดผึ้งนี่ไม่กินนะคะเห็ดเผอเออไม่กินว่าซั่นเห็ดผึ้งเก็บมากินแต่ไม่ขายค่ะเพราะว่าเขาเป็นเห็ดที่ดอกใหญ่แล้วก็มีราคาต่ำค่ะแล้วถ้าเราจะเก็บมาขายเราต้องเก็บเฉพาะดอกนุ่มๆดอกบานๆที่เขาขึ้นมาที่แรกขายนี่ก็ได้เห็ดเห็ดผึ้งหวานนี่ขายได้ไม่ถึงกิโลละร้อยโคนนะคะก็ได้กิโลละถูกมากค่ะเฮาก็เลยบ่เก็บเห็ดชนิดนี้ มาขายแต่เก็บมากินแล้วก็เก็บมา เซฟไว้ถ้ากินในช่วงที่เขายังบ่เกิดมาค่ะ เก็บมาฟิตแข็งไว้หรือไม่ก็เก็บมาแบ่งเพื่อนๆกินจั่งซี้ค่ะ เห็ดเผิงนี่สิเป็นสไตล์นี้แต่เห็ดมันปูนี่สิเก็บมาขายนะคะอ่าเก็บมาขายนี่เจ้าจะไปขายไสมันลำบากบ่บ่ค่ะ สนุกสนานด้วยบางครั้งแอนไปขายที่ตลาดนัดด้วยนะคะ เพราะว่าชีวิตแม่ค้าอย่างแอนนี่ อะไรที่เป็นเงินที่ขายได้ที่ที่ค้าขายน่ะแอนชอบค่ะในชีวิตของแอนคือแอนชอบที่จะค้าขายมาก แล้วถามว่าจะจำเป็นต้องไปขายที่ตลาดนัดบ่บ่ค่ะบ่จำเป็นเพราะว่าในสายของแอนนี่แอนมีที่ขายอยู่แล้วขายโดยตรงให้โรงแรมเลยจั่งซี้เพิ่นเอาบ่ใส่น้อยเพิ่นเอาเยอะทีเดียวเท่าที่เรามีให้เขาได้จั่งซี้ค่ะ แต่ว่าในความที่ว่าถ้าเราไปขายในตลาดนัดนี่มันสิคนละโมเมนต์เด้อค่ะ โมเมนต์ที่เราไปขายที่ตลาดนัดนี่มันสิได้พบปะ ได้เว้าได้เม้าท์มอยหอยสังจั่งซี้ได้ได้ปากต่อปากจั่งซี้มันก็เลยสิเป็นอะไรที่สนุกไปอีกแบบหนึ่งแล้วอีกอย่างหนึ่งก็อยากพาแม่ไปเที่ยวตลาดนัดที่แบบว่าแม่แอนจะมานะคะอ่าในช่วงที่เก็บเห็ดนี่ แม่แอนจะมาแล้วแอนจะอยากให้แม่ไปดูว่าประเทศสวีเดนเพิ่นก็มีตลาดนัดคือกันกับคลองถมบ้านเฮาเลยค่ะสิเป็นตลาดนัดมือสองเสื้อผ้าเสื้อผ่อนที่เราเอาเอาแบบนี้ที่เราใส่แล้วเราเอาไปขายไปเปลี่ยนมือจั่งซี้ที่ประเทศสวีเดนหรือต่างประเทศเพิ่นก็บ่ได้รังเกียจเพิ่นก็ซื้อนะคะ เป็นของมือสองแล้วก็เราทำอะไรไปได้ขายหมดสากกะเบือยันเรือรบขอให้เจ้ามีแฮงไปขายค่ะมื้อเจ้าถามมาไปขายฟรีบ่บ่ค่ะ เราต้องจ่ายที่ไปค่ะ จ่ายค่า ค่าที่บ่คือตลาดคลองถมบ้านเฮานั่นล่ะค่ะ ไม่มีอะไรแปลกไปจากตลาดคลองถมบ้านเราเลยนะคะ ทุกอย่างเหมือนกันค่ะมื้อเจ้าทุกอย่างเหมือนกัน มันแล้วมันสนุกสนานแล้วก็คนไทยเพิ่นสิมักไปย่างซื้อผักซื้อหมี่ซื้อนู่นซื้อนั่นเฮาก็มีเห็ดไปขายให้ฝรั่งแหน่ถามว่าคนไทยซื้อไหมเห็ดบ่ค่ะ แต่บางครั้งเฮาก็มีเพื่อนไปเฮาก็เอาให้เพิ่นไปกินจั่งซี้ค่ะ พบปะแล้วก็ได้พูดคุยกันแหน่ก็เป็นเรื่องธรรมดาม่วนค่ะสนุกสนานค่ะ บางครั้งเราใช้ชีวิตในในในที่แบบนั้นเราก็ ลืมลืมความคิดถึงบ้านผ่อนคลายไปแหน่สักนิดหนึ่งค่ะ แอนเชื่อว่าคนไทยหลายๆคนในต่างแดนก็สิเป็นคือแอนบ่บ่เป็นแต่แอนดอก บางครั้งเราได้ไปจั่งซั้นมันก็สิเฮ็ดให้เราแบบว่า หายคิดถึงบ้านนำแหน่จั่งซี้แต่ปีนี้จะเป็นปีที่พิเศษหน่อยคือว่าสิมีพ่อและมีแม่มาอยู่แล้วก็มาเบิ่งสถานการณ์เป็นจั่งใดอยู่สวีเดนมาสิบสองปีสิบสามปีก็สิมีปีนี้ปีแรกค่ะที่แม่กับพ่อยอมเซ็นใบอนุมัติมาเที่ยวหาลูกหาเต้าที่ประเทศสวีเดน เป็นจั่งใดเม้าท์มอยหอยแตกคันได้เว้าเรื่องเห็ดนี่ไปปานน้ำเทเลยเด้อค่ะปานไปปานเทน้ำซั้นดอกน้ำเทว่าซั้น เห็นรถเพื่อนเข้ามาจอดแล้วเด้อค่ะเด้อเห็นรถเพื่อนแวบๆเข้ามาแล้วค่ะ เดี๋ยวเฮาก็สิกินข้าวแหน่จักหน่อยหนึ่งเฮาก็สิไปเลยเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเฮาสิได้ไปหลายที่ค่ะแอนบ่รู้ว่าตลาดใดเพิ่นสิขายของสำหรับเก็บเห็ดแหน่ไปเบิ่งมีดเก็บเห็ดนู่นนี่นั่นก็ไม่รู้ว่าที่ไหนลืมค่ะมื้อเจ้าค่ะเพิ่นก็สิไปเพิ่นสิไปนำแล้วก็สิไปเบิ่งกันนะคะ ไปแล้วค่ะเพื่อนๆคะสำหรับคลิปนี้คือเก่าเหมือนเดิมนะคะอ่านฝากเพื่อนๆกดไลค์ Subscribe กดติดตามให้แอนนำเด้อค่ะ เพื่อนๆอย่าลืมเข้าไปรับชมแฟนเพจของแอนนะคะ แล้วก็ YouTube ของแอนนำเด้อค่ะ ฝากเพื่อนๆเข้าไปเอ็นดูสาวอุดรคือใน YouTube ให้สาวอุดรนำนะคะแฟนเพจกับ Facebook ของสาวอุดรเสื่อนเดียวกันเลยนะคะ กับ YouTube ของเราสาวอุดรในต่างแดนค่ะ ฝากเข้าไปกดไลค์กดติดตามให้แอนนำเด้อค่ะ ไปแล้วค่ะเพื่อนๆคะสำหรับคลิปนี้คือเก่าค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเพื่อนๆบ๊ายบายค่ะ